ด้านหน้าจะเป็นกระจังหน้าสีดำมีตราสัญลักษณ์ อาร์ เอส และโลโก้ของเขาจะเป็นสีแดงนะคะ ส่วนไฟหน้าของเขาจะเป็นหลอดไฟ Full แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟตัดหมอก และบอดี้ข้างรถจะมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยค่ะ ล้อแม็กสี two-tone ขอบ สิบเจ็ด ดอกยางใช้ได้ยาวๆ และกระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี และมีกล้องไว้มองจุดอับ ด้านหลังนะคะมีชุดแต่งสปอยเลอร์ยาวแท้จากศูนย์ ไฟนะคะของเขาจะเป็นสัญลักษณ์ตัว C ตามสไตล์ Honda Civic และยังมีกล้องมองหลังให้อีกด้วย ส่วนพื้นที่เก็บของนะคะ กว้างเก็บของได้เยอะ ส่วนภายในคันนี้นะคะ กว้างนั่งได้ไม่อึดอัด และยังเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า และยังมีถุงลมนิรภัยมาให้อีก แปด จุดนะคะ ส่วนพวงมาลัยของเขาก็จะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันแบบ สาม ก้าน มีทั้ง Cruise Control Paddle Shift และปุ่มรับสายวางสายสามารถควบคุมได้ที่พวงมาลัยเลย